ปลาคอเบ็ดพี่น้อง เล็กน้อยก็ดี
นี่ก็สิร้อยนะ
2 ตัวโล 2 ตัว 3 ตัวโล เนี่ยพี่น้อง
70 ไปนี่ละตัวน้อย
นั่น ปลาเบ็ดมันสิดื้อ อันนี้เป็นหมกปลาของเพิ่นเด้อครับเด้อ อันนี้ปลาเข็ง ปลาเข็งนาพี่น้อง ปลาเข็งโลละ 80 ปลาเข็งเจยูโลละ 80 บาท นี่ไข่ปลาบ่ครับ ไข่ปลา 40 นี่พี่น้องผม แล้วก็อันนี้เป็นปลาหยังล่ะนี่
ไข่ปลายี่สก อันนี้ปลาย้อน
ไข่ปลายี่สก อันนี้เป็นปลาย้อน ปลาย้อน ปลาขาว ปลาขาว ปลากด ครับพี่น้องครับเนาะ เป็นปลากด เดี๋ยวเบิ่งชัดๆ ก่อนพี่น้อง ปลากดบ่ อันนี้เขาเอิ้นปลาหมูแม่นบ่นี่ เออ เห็นทีละเทียพี่น้อง ปลาหมู แกงใส่หน่อไม้ส้มอะ ไอ้นี่น่าจะปลากดพี่น้อง แพงเติบอยู่เด้นี่ แพงเติบอยู่เด้นี่ กด อันนี้ก็ใส่หน่อไม้ส้มดีคือกันเด้อพี่น้องเด้อ ส้มผักแป้น ส้มผักแป้นใส่บักเขือคืน นี่ เพิ่นเอาต้นมาให้เบิ่งพร้อม บักเขียบ สิพาเบิ่งแต่แนวดีๆ เด้มื้อนี้นะ เออ บักถั่วดิน ปลาแห้งนี่ เห็นบ่ดอกกระเจียวเฮา งามบ่พี่น้องว่า เห็นบ่ครับ อันนี้ก็ของดีคือกันพี่น้องนี่ ของดีคือกันเด้อครับเด้อ นี่พี่น้องผม เบิ่งเอา เป็นจังใดพี่น้องผม โอ้ เสียงเพลงเขา อันนี้เป็นปลาสลิดเนาะครับเนาะ
ปลาสลิด ปลามอง
ปลาสลิด บักกะดึง ไผสิเอิ้นบักโง่เงี้ยวอีหยังก็แล้วแต่เนาะครับเนาะ อันนี้มันอีหยังบุนี่ มันนกมันน้ำจักอย่างนี่แหละ น่าจะอยู่นี่มันนกมันน้ำพี่น้อง เออ มันนก เห็นบ่ ใกล้สิออกพรรษาเด้ ใกล้สิออกพรรษาลาพระเจ้า บักถั่วพุ่ม บักถั่วพุ่ม สิพาเบิ่งแต่แนวดีๆ มื้อนี้เฮาสิพาเบิ่งแต่แนวดีๆ กบไต่มาเนาะครับเนาะ หนุ่มเอ็มไปไต่มา ไต่มื้อวาน ไต่มื้อคืน ไต่มื้อวาน กบนาบ่ออกง่ายๆ เด้พี่น้อง เห็นบ่ ตัวน้อยๆ จ่อยๆ นี่ บ่มีตัวใดพี่เลย โลเท่าใดหนุ่มเอ็ม โอ้ย ไปไต่ เสียแต่ค่าเสียบไฟซื่อๆ 120 ว่ะ อันนี้นี่น่าจะเป็นหัวบัวเนาะแม่นบ่
มันหยัง
เอามันบ่
มันเหลืองมันเหลืองครับ
มันเหลือง
มันเหลืองมันเหลืองญี่ปุ่น
มันเหลืองญี่ปุ่น เอาโอ้ มันคือไอ้ มันคือหัวบัว อ๋อไปเฮ็ดมันสุกแล้วสีเหลือง
สีเหลืองสีส้ม
บักหอยมันของเพิ่นบักเขียบ ผัก โอ้ยถึกๆพี่น้องผมผักกะแยงก็มี ของร้านนุเบียดปลาคอเบ็ดเพิ่น ปลาคอเบ็ดเพิ่นดิ้นตามพี่น้องผมนี่เห็นบ่ ดิ้นตามเลยพี่น้องเด้อ เอาลืมฟังนี่ได้ยังไง นี่ คันเราพริกกะหมกป่า
หมกปลาซิวแก่ปลาซิวบางเอาปลาซิวหางแดงกับหมกไข่ปลา
หมกไข่ปลาหมกปลาซิว ต้มปลาน้อย แจ๋วพี่น้อง อันนี้เดซันปลาเข็งบ่
ปลาเข็งค่ะ
ปลาเข็งพี่น้อง
อยากคน
บอกแล้วสิพาเบิ่งแต่แนวดีๆ บอกแล้วสิพาเบิ่งแต่แนวดีๆ บักผีพวน หวานหวานเลยพี่น้อง ครับผมบักผีพวนสิพาเบิ่งแต่แนวดีๆ อ๋อลูกเขาลูกนมวัวบ่ ทางนั้นมีหยังมีกวาย แต่ ปฏิบัติหมาน้อยบ่เป็นตัวเด้อเป็นใบ ของคุณเวสายเฮาหมาน้อยแล้วเป็นใบนี่ผู้ใดบ่เคยเห็นเลยครับเด้อมันสิเป็นใบเขาใบหมาน้อยนะครับเนาะ
มาหน่อย 10 บาท
เอาไปยองซ้ำประมาณโอ้คันยองหมดนี่ก็สิเป็นกะละมังพุ่นละเว้ยเนาะ ผู้ใดเคยเห็นพี่น้อง นี่ บ่แม่นผู้เด้อครับเด้อบ่แม่นใบอีเลิศเป็นหมาน้อย บักผีพวน เบิ่งหมกปลาซิวเบิ่งผักขี้เหล็กเฮาสิเบิ่งไปเรื่อยเบิ่งแต่แนวดีๆ โอ้ยคนอยู่แถวนี้ล่ะคุณแม่เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มาไก่ พ่วงไข่ เห็ด มีแต่แนวดีๆบ่พี่น้องว่าบ้านบ้าวมี เห็ดไข่เพิ่น บักบัวของลาว คันบ่อยากกินแบบดิบๆมีสุกอันนี้ต้มสุกแล้ว ในบัว ได้ล่ะ มีอันใดอีกที่เฮานำเสนอกันได้ บักกอกเนาะพี่น้องเนาะ บักกอก กล้วย ของเจ๊อนงนาถ ผักกะแยง ผักกะแยง มัน อันนี้มันหยัง นี่มันน้ำ ความแตกต่างระหว่างมันนกกับมันน้ำ ตอนต้มพี่น้อง ต้มสุกแล้วเด้อครับเด้อ ถ้าต้มสุกแล้วมันน้ำสิเป็นแนวนี้ บ่จับ มันสิมีน้ำช้ำๆเลย เห็นบ่ ออกสีใสๆนี่ อันนี้สุกแล้ว นี่ ถ้ามันนกต้มแล้วมันสินวลเป็นสีขาวๆ คือเปียกไข่เป็ดเนาะพี่น้องเนาะ นี่มันนกของแท้บาดนี่ นี่มีข้อเปรียบเทียบแล้ว หยิบไปซะก่อนคุณแม่ เห็นบ่ นี่คือความแตกต่าง เดี๋ยวมันสิว่าบ่าวมีเว้าโพด เอามาตั้งใส่กัน เห็นบ่ ต่อให้สุกสีก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ มันนก แต่ว่ามันสิคือกัน เห็นบ่ เป็นขนเป็นไดคือกัน นี่มันน้ำต้มสุกแล้ว สิเป็นจังซี่ นี่มันนกมันสิเป็นสีเปียกไข่ สีแป้งมันสำปะหลังแนวนี้พี่น้อง ก้นยาก หายาก ก้นลึก บ่แม่นหาได้ง่ายๆ ใส่อันไหนอีกเฮา ดอกบักเอื้อ ดอกบักเอื้อก็มีให้กิน สารพัดหมกก็มี ส้มหมู ส้มปิ้ง ปิ้งแบบปิ้งแล้วก็มีเนาะครับเนาะ กับแกล้มคือกับข้าวพี่น้องเอ้ย ทั้งสองอย่าง ลาบเป็ด ลาบไก่ ลาบไก่ ลาบหมู 20 ทางนี่สำเร็จรูป ขั่วไก่ ป่น
ป่นปลาค่ะ ป่นก้นเนี่ย ป่นปลา
ป่นปลา
ป่นปลาค่อนะคะ ป่นปลาค่อนา
เอาอยู่ดอกครับ เดี๋ยวผมย่างโง่ขึ้นมาเอาเด้อ ใส่ถุงไว้เนี่ย
ใส่ถุงไว้เนี่ย
ผักขี้เหล็ก แกงผักขี้เหล็กก็มี
เหล็กก็ 10 บาทเด้อ
ผักขี้เหล็กก็มี ของลูกพี่ใหญ่แล้วก็คือเก่านั่นล่ะย่าง โอ้ย หูนี่มา มื้อนี้ไม่หูใหญ่แท้พี่น้อง หูใหญ่แท้
อย่ามายืมเงินข่อยหน่อย แปลกบ่รับด้วย
กุ้งตัวใหญ่ๆ ไปเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาตำสามรสพี่น้อง สุดยอดเลยเสี่ยบ่าวมี เฮาสิไปไสดี เฮาสิไปไสดี เดี๋ยว ไปหาคุณแม่ก่อน อันนี้เป็นหมกปลาซิวบ้านพี่น้อง ปลาซิวหางแดง ปลาซิวแท้ มื้อนั้นกินปลาซิวอ้าว หมกถืกแท้เด้พี่น้องนี่ 10 บาทเด้นี่ คันบ่าวมีเดาผิดนั่น 10 บาทพี่น้อง ผมปานได้ฟรี โอ้ย ควนทวนทวน ควนทวนทวนพี่น้องผม เอามื้อนี้ลาบ โอ้ย ว่าแม่นลาบแม่กรบ่มา มาอยู่ มาอยู่พี่น้อง นี่ ต้มแล้วพี่น้องเนาะ ต้มแล้วจุพี่น้องผม ต้มแล้วจุ ปิ้งไส้กรอก มาแล้วพี่น้อง มาปิดอยู่นี่ เดี๋ยวถ่าคนก่อน ฮะ ไปโค้งมาผู้ทางพุ่น โอ้ ตับเพิ่น เห็นบ่ ร้านลาบคือเก่า ตะลุยตลาด แต่ว่าร้านลาบมันเป็นหน้าปกทุกเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ต้มเพิ่น ลูกค้าว่าจะมาใจเย็นๆ หลายแท้มื้อนี้คน มันกะ อุ้ย บักหอยหน่วยใหญ่ เดี๋ยวไปเบิ่งบักหอยก่อน มันบ่จื้นคือเก่าเด้ คู่เทื่อ อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วเหยียบบ่ได้เลยนี่ อุ้ย หอยอีหยังมาหน่วยใหญ่แท้พี่น้อง เขาเอิ้นหอยคางว่าซั่น อุ้ย เดี๋ยวเทียบกับโปมือก่อน เบิ่ง เทียบกับโปมือบ่าวมี เห็นบ่ หน่วยใหญ่คักบ่พี่น้อง อ้าๆ เลยนี่ โปมือ นี่หน่วยบักหอย
โลจักบาทครับ
เฮ็ดคลิปบ่คะ โล 80 ค่ะ บาทโลฟรีค่ะ 2 โล 100
หอยคางว่าซั่น
ค่ะ
พี่น้องอยากมีเงินซื้อกินเด้ อุ้ย เอาไปแกล้มเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกับแกล้มของเฮา เดี๋ยวถ้าแม่กร ถ้าลูกค้าแม่กรมาก่อน เฮาต้อง ถ้าเฮาบ่ได้คนลาบ เฮาบ่ยอมพี่น้อง เฮาต้องได้คนลาบด้วยครับ
คนไปแล้วหลาย
ว่าคุณพ่อไปไส เดี๋ยวถ้าคุณพ่อเพิ่นก่อน ส้มห่อละ 10 มีเงินก็ซื้อเอาเป็นพวงนั่นล่ะ ห่อละ 10 บาทพี่น้อง เป็นแล้วบ่นี่
คั้นมื้อวาน
คั้นมื้อวาน ประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อกินพอดีเลย ตามประสบการณ์กินส้มมาเนาะพี่น้องเนาะ บ่สิเว้นซ้ำ เดี๋ยว โอ้ย ต้มบ่เป็นลาบพี่น้อง เดี๋ยวถ้าลาบแป๊บเดียวลูกค้ามาแล้ว เดี๋ยวเฮาสิคนลาบจักหม้อก่อน เฮาจั่งสิไปกันแล้วก็ถ่ายลงช่องฟ้าจักหน่อย นั่น ได้คนลาบแล้ว คนลาบพี่น้อง ใบขี้ตูดเพิ่นได้นี่ พริก บอกเผ็ดอะ เพิ่นบ่มีหยังหลาย มีนี่
พ่อเอาขมบ่ค่ะ
ชูรส ข้าวคั่ว แล้วก็นั่น น้องพรของเฮา ลาบก่อนพี่น้อง
ห่อละ 10 หกห่อ 50 ค่ะ
หกห่อ 50
คั้นมื้อวานแล้วค่ะ จ้ะ ร้อยหนึ่ง สองอย่างร้อย ต้มกับขมอยู่บ่ค่ะ
ต้มขม ลาบขม ต้มแซ่บ ต้มขม
ใช่ล่ะ ต้มหัวค่ะ เอาแม่ใส่ถุงค่ะ
หกห่อ 50 ฮะ หัวหอยใส่มันคือเก่า เอ๊ะ ใส่พี่น้อง โอ้ หัวหอย นี่ก้อยหอยใส่มันงัว เห็นบ่พี่น้อง เป็นตากินของลาวอยู่เด้ล่ะ เดี๋ยวสิมาซิมลงช่องฟ้าให้ เดี๋ยวเฮาคนลาบก่อนพี่น้อง บ่คนบ่จบพี่น้องผม นะ เลยครับเด้อ แซ่บที่สุดแล้วในย่านนี้พี่น้อง คันสิเปิดขายแข่งก็บ่กล้า ย่านสู้เราบ่ได้ อ่ะ มาเบิ่งการปรุงลาบ น้ำปลา ผักลงไป อึ๊บ ผักรวม มีสามอย่าง บ่าวมีบอกแล้ว ชูรส น้ำปลา บักพริก ข้าวคั่ว สี่อย่างไหม มันไปได้แล้วเนาะครับเนาะ ต่อให้ว่าพากินได้พุ้น ข้าวคั่วมันคั่วเอง หยัดลงไป เออ เออ เออ
นี่เนี่ยกะละ เอากะละ
พี่น้อง
บ่ได้ถามเพิ่นสิเอามันใส่หรอก
แม่น เฮาบ่ได้ถาม แต่ว่าเฮาให้พี่น้องนะครับเนาะ ให้ไปเลยพี่น้องผม จัดไป แซ่บครบทุกขั้นตอนเนาะครับเนาะ มาอาทิตย์ใดบ่ พี่น้องบ่เห็นลาบคือจั่งมันบ่จบคลิปนี่พี่น้อง เรียบร้อย มันนี่คือชุดหนึ่งแล้วแม่นบ่ครับผม ครับผม เหลือต้ม ไปเบิ่งต้ม ให้มันแล้วมันทั่วพี่น้อง
ตกลงหม้อแล้วว่า
บ้า เรียบร้อยเลย เคียงมือหากิน เอาไปพี่น้อง อุ้ย ได้หลายปานนี้บ่พี่น้อง ต้มถุงหนึ่งเดียวนี่ โอ้ย เอามีน้ำจิ้มอยู่แล้วเนาะครับเนาะนี่ เอาไปต้ม ต้มใส่ไป ตามด้วยน้องพรจักหน่อย เบิ่งสูตรเอาเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่ได้หวงสูตรกันเด้ แต่ว่าพอเฮ็ดออกมาแล้ว มันต่างคนต่างคือเด้บาดนี้ เฮ็ดลาบนี่มันเป็นอีหยังที่เฉพาะตัวอยู่เนาะครับเนาะ เฮ็ดลาบนี่ โอเคครับผม ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ อาทิตย์หน้าพ้อกันใหม่ อาทิตย์นี้ อาทิตย์ว่าหันก็เอามาแล้วล่ะ บ่ได้กินนำเลย เอาไป อีสานบ้านไข่หนุ่ยกินกับหมู่ ขอบคุณครับ